เขาเขาเบื่อเองตรงที่แบบเองไม่ได้อยู่กับเขาไงแล้วแบบเขาก็แบบอยากหาอะไรที่แบบแก้เบื่ออะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยหาคนอื่นมาคุยด้วย
เขาก็บอกเองแล้วไงว่าแบบให้มาอยู่ด้วยกันสร้างบ้านอยู่ด้วยกันเลยก็จบ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำคลิปแกล้งพี่ KWANG นะครับพี่ก็จะบอกพี่ KWANG ว่าพี่อ่ะมีแฟนใหม่นะครับพี่ก็อยากจะรู้ว่าพี่ KWANG เป็นยังไงนะครับก็คือช่องพี่อ่ะไม่ได้ทำคลิปแกล้งพี่ KWANG มานานแล้วครับวันนี้ก็อยากจะมาทำคลิปแกล้งพี่ KWANG นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่ากวางจะมีปฏิกิริยายังไงครับฮัลโหลครับ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวนั่งดูอะไรไปเรื่อยอะ
คิดถึงเขาปะ
ไม่
ทำไมไม่คิดถึงอ่ะ
ไม่คิดถึง
กินข้าวยัง
อยู่แล้ว
แต่เขาคิดถึงเองนะ
ใช่ป่ะ
ใช่ดิเองคิดถึงเขาปะล่ะ
ไม่
เออเออช่างแม่งเล่นเกมกับเขาหน่อยดิ
<laughs> ตอนติ
โอเคเล่นนะฮัลโหล
อ่ะ
ทำอะไรอะ
นั่งเล่นไปเรื่อยอะ
เล่นเฮียอะไรล่ะ
ร้อนจังเลยอะ
เอ้ยเองดูท้ายเครื่องบินเนี่ยไอ้ตรงเครื่องบินก็มีรูปอะไรก็ไม่รู้
ยังไม่ทันได้ดูลงเบสบอร์ดเขาสวยเนาะ
อืม
อย่างน่ารัก
น่ารักไม่เท่าเองหรอก
ใช่ป่ะ
จะมีคนปะวะ
ไม่มีหรอกไม่มีใครบ้ามาลง
ก็กูนี่ไงบ้า
ก็มีแค่บ้าอยู่คน
มึงประสาทหรือเปล่าตามมาตามมากวางตุ้งขึ้นไปข้างบนดีกว่าเรา
โอ้โหไอ้มีคนโหนสลิงขึ้นมาด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วมีตรงไหนให้กูฟาร์มบ้างเนี่ย
เครื่องบินตกกันอะ
กูอุตส่าห์หลบมาทางนี้ยังจะเจอคนอีก
เอ็ง
ฮะ
ทำไมไม่ทำคลิปเลยอะ
คนทำไม่ว่างวะ
เขาเหรอ
ไม่อะคนใหม่ยังเขินอยู่
ใครอะ
คนที่ทำคลิปด้วยเนี่ย
ตลกละ
เอาจริงๆเขาพูดเรื่องจริง
ได้ไงมันก็ต้องไปเขาดิจะเป็นคนอื่นได้ไงตลก
ก็เขามีคนใหม่แล้วไง
แต่คนใหม่ยังไงมันไปคุยกันตอนไหน
ก็ตั้งนานแล้วแหละเองไม่รู้หรอกเขาไม่ได้บอกอะวันนี้พี่มีวิธีการหาเพชร Free Fire ง่ายๆนะครับตอนนี้เพชรพี่ก็มีอยู่ทั้งหมดสิบสองเพชรนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เรานะครับไปก๊อป ยู ไอ ดี ของเรามานะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้าเว็บ Respect Shop นะครับเข้ามาแล้วนะครับให้กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับเมื่อกดเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วให้เลือกเข้าใช้โดย Facebook เลยนะครับผมเมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับให้มาที่เติมเงินนะครับจะมีเติมผ่านบัตร True Money แล้วก็ True Wallet แล้วก็ธนาคารนะครับเดี๋ยวพี่นะครับจะเลือกผ่าน True Wallet นะครับเมื่อเราเลือกผ่าน True Wallet นะครับผมให้เราโอนตังไปเบอร์นี้นะครับผมแล้วก็ชื่อนี้นะครับเมื่อโอนเสร็จแล้วนะครับผมให้เรานำเลขอ้างอิงที่โอนนะครับมาใส่ตรงนี้เลยนะครับใส่เสร็จแล้วกดทำการยืนยันเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มเพชร Free Fire กันครับเลือก Lucky Spin นะครับแล้วเราก็นำ ยู ไอ ดี ที่ก๊อปมาเมื่อกี้มาใส่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยครับ รอบแรกจะได้อะไรไหม รอบแรกได้อะไรครับหูสามร้อยสี่สิบสี่เพชรครับทุกคนหูคุ้มมากครับสุ่มต่อครับ รอบนี้จะได้อะไรอีก โอ้โหรอบนี้ไม่ได้รางวัลครับไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวสุ่มต่อครับ รอบนี้ขอให้ได้ด้วยเถอะ รอบนี้ได้เท่าไหร่ครับโอ้โหทุกคน หนึ่งพันแปดร้อย เพชรครับคุ้มมากๆเลยครับผม รอบนี้โอ้โหรอบนี้ได้หกสิบแปดเพชรครับไม่เป็นไรครับสุ่มต่อ โอ้โหรอบนี้ไม่ได้รางวัลครับยังมีเครดิตอยู่ครับสุ่มต่อครับ อือหือรอบนี้ได้ร้อยเจ็ดสิบสองเพชรครับขออีกรอบหนึ่งจะได้คุ้มๆ โอ้โหรอบนี้ได้อีกหกสิบแปดเพชรครับทุกคนนี่ครับผมเพชรก็จะเข้ามาอยู่ในตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปเติมไม่เสียเวลานะครับใครที่อยากเล่นนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
แอบคุยว่างั้น
ใช่แอบคุยแอบแซบด้วยเอาจริงๆก็พูดจริง
ทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ
ก็มันพลาดไปแล้วคุยไปแล้วว่าจะให้ทำไงล่ะ
ก็เลิกคุยดิ
มันผูกพันไปแล้วอะ
ก็เลิกคุยดิ
จะเลิกได้ยังไงกวางก็คุยไปแล้วอะ
แล้ว แล้วเขาล่ะ
อันนั้นมันก็เองมันไม่ได้เกี่ยวไง
ตลกอะ
ไม่ไม่อันนี้พูดจริงๆเขาเขาเบื่อเองตรงที่แบบเองไม่ได้อยู่กับเขาไงแล้วแบบเขาก็แบบอยากหาอะไรที่แบบแก้เบื่ออะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยหาคนอื่นมาคุยด้วย
เขาเขาบอกเองแล้วไงว่าแบบให้มาอยู่ด้วยกันสร้างบ้านอยู่ด้วยกันเลยก็จบ
มันง่ายมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกกวางที่จะมาสร้างบ้านแล้วอยู่เลยอ่ะมันอีกนาน
แต่มันก็ยังมีเวลาเปล่าวะไม่ใช่แบบจะมานอกใจกัน
มันไม่ได้นอกใจหรอกเขาแค่แบบมีใหม่เลยเข้าใจปะ
เกินนะ ไม่เร็วทำไม่ได้มั้ง
มันสิทธิ์ของเขาไหมล่ะ
ก็รู้ว่าสิทธิ์ของเองแต่เองก็เป็นแฟนกับเขาเปล่าวะ
เข้าใจครับว่าเบื่อไหม
แต่เขาไม่ค่อยเบื่อเองเลยนะ
ก็ก็เองไม่เบื่อมันก็เรื่องของเองไงแต่เขาเบื่อไง
โอ้โห
ทำไมล่ะ
ทำได้ไงวะแม่ง
ก็ทำได้ดิเองไม่ได้อยู่กับเขาอะ
ก็แล้วแต่
อันนี้พูดเรื่องจริงกวางไม่ได้ตลก
รู้ก็ไม่ต้อง
กวางจะเป็นยังไงก็เรื่องของกวางเถอะเขาไม่ได้สนใจหรอกเองไม่ได้อยู่กับเขาอะเขาก็เบื่อ
ตอนนั้นเป็นคนใกล้บ้านด้วยไง
ไม่ใกล้หรอกแต่ก็ใกล้เขาเองอะ
ทีละคน โอ้
เกลียดจริงๆเลยไอ้โล่เนี่ยโล่มึงใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ใช่เขาเล่นในคอมเขากดไม่ได้
เฮ้ยเลือดก็ไม่มีเขาเบื่อเองอะจริงๆอันนี้พูดจริงๆเลยไม่ได้ตลกหรือว่าอะไรเลย
จะเบื่อเขาได้ยังไงไอ้อยากทำแบบ
ไม่รู้ดิเองไม่ได้อยู่กับเขาอะถ้าเองอยู่กับเขาเขาก็ไม่เบื่อหรอก
ใจร้ายว่ะคุยด้วยแล้วอะ
มันก็แล้วแต่เองที่เองไม่อยากคุยเขาก็มีคนคุยอยู่แล้วไง เรื่องของเองดิ
แม่ง ใจเสีย
มันเรื่องของเขาแค่นั้นแหละถ้าไม่อยากคุยไม่พอใจไม่อยากคบต่อก็ไม่ต้องมายุ่งแค่นั้นจบพอใจปะล่ะ
ก็แล้วแต่
มันก็เรื่องของเองแค่นั้นอะ
เหนื่อยอะแม่งเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
มันจะเหนื่อยอะไรล่ะอยู่เฉยๆเหนื่อยหรือไง
อืมอยู่เฉยเหนื่อยนะ
อยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยเหนื่อยเหรอ
เฉยมากมั้ง
ถ้าเองอยู่กับเขาเขาก็ไม่ว่าอะไรเลยที่แบบเออ แต่นี่คือเบื่อ
ก็บอกว่าให้มาอยู่ด้วยกันไง
ไม่
มาอยู่ด้วยกันก็ไม่เป็นไงล่ะ
ช่างมันดิ
ก็ช่างมันเนี่ย
อือฮึ
ช่างมันเลย
ก็แล้วแต่ก็แค่นั้นแหละก็ไม่ต้องมายุ่งกับเขาอยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปไป
เอองั้นก็ไม่ต้องมายุ่งกับเขาเลยนะ
ก็แล้วแต่ไปดิ
อยากทำอะไรก็อยากไปไหนก็ไปดิ
เรื่องของมึงสิ ไปสิ ไปสิ อ้าวทุกคนออกเกมหนีไปแล้ว ชิบหายละ ออกไปง้ออีก เชิญจะมาไหมเนี่ย เฮ้ย เชิญไม่มาด้วยชิบหายทุกคน ฮัลโหล
อะไร
ล้อเล่น แกล้งเล่น
ไม่เล่น
เล่นขอโทษ แกล้งแกล้งเอง ไม่งงแงดิ
แกล้งอะไร
แกล้งไง แกล้งไง ทำคลิปแกล้งไง
แล้วมันตลกมากไหม
แล้วเขาตลกอ่ะ เองตลกปะล่ะ
ไม่
น่าไม่กดจบจบไปละ
ทำอะไรก็ทำ
ไปละ บ๊ายบาย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ อยากให้พี่แกล้งอะไรอีกก็คอมเมนต์มาครับ